สนุกสนานคอนคู่มันมีครบแบบนี้ทุกคนมันน่ารักค่ะมันครบมันมีเขาเล่นกันหยอกกันร้องบ้างเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย ปายนะ น้องปายน่ารักตรงที่เขาเข้ากับคนง่ายทุกคนกับวงน้องนุกเนี่ยเขาไปได้หมดเขาเข้าได้หมด มันน่ารักมากคือแบบ เออ ความน่ารักของเธอ เธอจะเล่นจะอะไรอย่างเงี้ยได้หมด ใดๆธนดลก็สาย spoil สาย support ปาย น้ำสีก็มาแล้วเด้อ ชนกันจนหมดนะพูดไปเล่นไปชนกันหลายแก้วอยู่เด้อ เขาเขาก็ กินมาจากห้องพักบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปนานๆทีเจอเพื่อนฝูงเนาะปกติค่ะเรื่องปกติ อืมน่ารัก เอ็นดูอ่ะ วันนี้คือแบบ ธนดลอาการเป็นยังไงไม่รู้ทุกคนยิ่งตอนท้ายๆจบคอนไป say bye เนี่ย โอ้ยสิ่งใดสิ่งคือแบบเป็นอะไรต้องใช้คำนี้กับธนดลเลยอ่ะทุกคน
ใจละคนโดนอย่างนี้แก้วนี
ยังไง แก้วไห้น
สุดท้าย ว่ามันแก้วแรกหรือมันแก้วสุดท้ายนะเพื่อน มีสักร้อยแก้วหรือเปล่า ของแค่นี้นะคอยไม่เคยเมาหรอกคอยจะบอกไว้ก่อน พ่อแม่บอกกับเอฟซี โอ้เข้ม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 
เราเยอะไหมร้านนี้เราเยอะไหม
อะโกโคมันแห้งที่ก็มันแห้งของเอาแต่นอนร้องไห้ร้องมาทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไปเสียใจได้แต่คือน้ำตาแต่มันไม่ดับก็หายคอมัน
พอพอมันแห้งที่เขาคือจะมีไม่เคยสนใจ ก็การต้องทำให้ฉันเริ่มต้นใหม่
เอาอีกเอาใหม่ เอาใหม่เอามาใหม่อีกแก้วหนึ่งก็คนมันคอแห้งว้าว
โอ้มีกับแก้มมาด้วย มีกับแก้มมาด้วย Hello baby.
ลองอยู่นี้เหนื่อยมามากลองอยู่เงียบเงียบอยู่ดูบ้างไม่สนใจผู้ใด ทำไมต้องตาของเดียว ไม่ออกไปเที่ยวเบื่อคนมากพอเจอเธอเข้าก็สัญญากันที่เคยตั้งใจ เอาพักหัวใจช่วงหนึ่ง
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้ว ว่าเธอดึงดูดฉันนะดียิ่งได้ใกล้เธอยิ่งดียิ่งในใจเธอมาทุก รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนเพลงบรรเลงร้องไป ฉุดฉันขึ้นมาใหม่ใจเต้นแรงก็
เมื่อใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในฟอร์มของเราจากนี้จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงาให้เธอเป็นทุกเพลงในใจ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจ ก็เธอดึงดูดขนาดนี้ยิ่งใกล้ๆเธอคนนี้ยิ่งมีใจให้เธอมากทุกวัน รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนเพลงบรรเลงลงมา ฉุดฉันขึ้นมาใหม่ให้ใจเต้นแรงกว่าเก่าเมื่อใจเต้นรำมาอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในฟอร์มของเรา จากนี้จะมีเรา ทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา ขอบคุณแตงโม และพริกเกลือ
เกลืออ่ะกินก่อนเหมือนเสียงจะไม่ได้ และพริก
ขอบคุณแตงโม และรสดี ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงฉันรักในนักเสียงดนตรีเมื่อไรโดนจังหวะดีดีอนุกไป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 เอาเออีเจอีเจอีเจ เอลอีเจอีเจอีเจ ว้าว
เป็นกุลสตรีที่รักสนุกชอบไปบุกตามผับตามบาร์ฉันชอบคุยกับคนแปลกหน้าชอบเฮฮะ คุณพ่อคุณแม่ก็อยู่ในใจคนเดียวกามไปกามรายงานตัวตอนนี้เป็นเวลาตัวจะเต้นอยู่อยู่ไม่รู้ฟ้าดิน
เออีเยอีเยอีเย เออีเยอีเยอีเย โอ้ น้องเบิร์ดน้องเบิร์ดมา
ตกเย็นขอถามเพื่อนสาว
ไปไหนคะ
ว่าคืนนี้เราจะไปไหนกันดี
มานี่เลยค่ะ
ฮิปฮอปป๊อปร็อกเรเก้เอาที่เท่เท่ดนตรีดีดีเพื่อนสาวโทรบอกยังไม่ลังเลใจว่าคืนนี้ไปเที่ยงคืน คืนทุ่มก็เริ่มแต่งตัวรักสวยรักงามและก็ต้องรักอ่อนบอกบอกแม่ว่าคืนนี้
เที่ยงคืนเหรอ
หนูเรียนดนตรีอยู่ที่
เอ้ยเย่เย่เย่
เย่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 
เอ้ยเย่เย่ละอีเย่
เย่เย่เย่
เอ้ยเย่เย่เย่ ว้าว